สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องแอนนี่จะทำมะละกอปั่นค่ะ เดี๋ยวปั่นใส่กับนมค่ะ จะได้อิ่มนานๆ ถ้าจะให้ดีใส่กล้วยด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ามันสุกหรือเปล่านี่ เพราะว่าซื้อมาสองหวี 20 บาท แต่อีหวีนึงอะกินไปแล้ว แต่หวีนี้มันแข็งๆ แปลกๆ บ่เป็นหยังค่ะ ก็จะทำแค่มะละกอ อันนี้น่าอร่อยมากค่ะ ลูกละ 20 บาท ไปส่งลูกสาวมา อร่อย เนื้อแบบนี้อร่อยมาก กะปอกเลยค่ะ มะละกอนี่ดีมากเลยนี่ ขับถ่ายดีค่ะ ลองเบิ่งนะคะ สูตรโยเกิร์ตหนูลงไว้ให้แล้ว เป็นสูตรง่ายๆ ค่ะ นม โยเกิร์ต กินตอนเช้าตื่นมา เนาะ ลูกนึงแหละเด้อค่ะ เนี่ย มันก็จะมีพุงนิดนึงเนี่ย ตรงนี้ เพราะว่าท้องเขามันยืดเนาะ ตอนมีลูกอะ ตอนนี้มันก็นั่นแล้วล่ะ เป็นจั่งใดคะ ได้เบิ่งข่าวบ่าวรัสเซียบ่ ที่เขาจ้างสาวไปเอาท้ายกระบะนะ อันนั้นตลกมากเลย เฮ้ย ตอนแรกอะเบิ่งข่าวที่ว่าดินยุบตัวน่ะ ถนนยุบอะ โอ้ย อันนั้นแบบสะเทือนใจมาก เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงคนอยู่แถวนั้น เพราะเราก็เคยอยู่แถวนั้น หนูเคยอยู่แถวนั้นค่ะ ไปอยู่แถวนั้นเป็นเดือนเลย เพราะว่ามีอุบัติเหตุไง แฟนเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไปรักษาตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ วชิรพยาบาล ดีมากเลยค่ะ หนูชอบมาก อาหารราคาโอเคดีเลยแหละ มันจะมีถูกมีแพงเนาะ เราก็เลือกซื้อแบบตามข้างทางแบบนั้นนะ มันถ้าไปอยู่ดนนะคะ จะอยู่กินหยังก็ต้องประหยัด ลูกก็อายุน้อยค่ะ ตอนนั้นอายุ 3 ขวบเอง พ่อก็ป่วยอีกละ โอ้ย หนูก็คนเดียวค่ะ ทั้งลูกทั้งผัว วุ่นวาย ผัวก็ย่างบ่ได้เนาะ กระดูกแตก นอนอยู่บนเตียงนั่นแหละค่ะ เฮาก็ได้หาอยู่หากิน ทั้งได้เบิ่งลูกอีก ลูกก็ 3 ขวบ ไปไสก็อุ้มไป ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วง เขาว่าหวาดระแวงโควิดมากๆ เลยอะค่ะ เฮ็ดหยังก็ลำบากมากเลย ตรวจโควิดเนี่ยตรวจแล้วตรวจอีก เพราะว่าเฮาก็ต้องเที่ยวออกไปข้างนอกอะค่ะ ต้องออกไปซื้ออยู่ซื้อกิน ซื้อของมาให้แฟนอะไรบาง แบบว่านั่นๆ นี่ๆ อะค่ะ ก็อย่างว่าเนาะ คนอยู่ในโรงพยาบาลอะ ไปอยู่เป็น 20 มื้อเนาะ เกือบเดือน เมื่อยคักทรงนะ แล้วก็เฮาก็ชอบนะ ชอบโรงพยาบาลนะคะ มันจะเป็นโรงพยาบาลแบบรัฐก็จริง แต่ว่ามัน ก็มีราคาค่อนข้างจะอยู่นะ เพราะว่าหนูไปก็เกือบล้านอยู่นะ เพราะว่าแฟนเขาเจ็บหนักอะค่ะ เจ็บหนัก อ่ะ ได้แล้วค่ะ เจ็บหนัก โอ้ เสื้อจะหลุด เดี๋ยว แฟนเขาเจ็บหนัก ค่าใช้จ่ายมันก็สูงอะค่ะ ก็หมดไปเยอะเลยกับครอบครัว ตกต่ำเลยแล้วล่ะ กินโครงไก่ทุกมื้อทุกมื้อละอยู่บ้าน โอ้ย มีนมนิดนึง ใส่นิดนึงค่ะ สูตรนี้ดีมาก ลดหน้าท้อง พุงยุบค่ะ ใส่ไป ถ้าเราอยากออกแนวแบบดื่มไปเลยกะใส่นมเยอะนิดนึง ให้แบบว่าเราดื่มได้เลยอะค่ะ มาสิทำเป็นเหมือนไอศครีมก็ได้คือกันค่ะ ทำเป็นเหมือนไอศครีมกะเอามะละกออะไปแช่แข็งเลยค่ะ แล้วก็เอามาปั่นกับนมแบบนี้แหละ ก็จะเย็นแบบเป็นไอศครีม อร่อยมากค่ะ ลองทำดูค่ะ มันคือหอนๆ แปลกๆ โอ้ เดี๋ยวจะได้จัดเฮือนจัดซานให้มันเป็นระเบียบกว่านี้เด้อ อันนี้ก็ปั่นเลยค่ะ อ่ะ ได้แล้วค่ะ ปั่นประมาณนี้ เนื้อก็จะเนียน ก็คือชีวิตหนูเนี่ย ถึงแม้ว่าอายุหนูจะอายุ 18 เอ้ย อายุ 28 แต่หนูผ่านความเศร้า หนูผ่านประสบการณ์มาเยอะ มันอาจจะบ่แม่นโชกโชนเหมือนว่าเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมีย หรือว่าโชกโชนแนวอื่น แต่ว่าโชกโชนด้านจิตใจ ด้านจิตใจ ด้านผู้คน แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ อ่ะ เอาไปให้แฟนก่อน